สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะดูวิธีการเซตค่า precision นะครับ หรือว่าค่าที่อยู่ในหลังตำแหน่งทศนิยม อย่างสมมติว่าผมจะมี float point อันนึง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย float มันจะ print precision อยู่ที่ 6 ตัวใช่ไหมสมมติว่าเป็นx นะครับ x เท่ากับ 1.0 หาร 3 แบบนี้นะครับผม ถ้าเราจะ print x ออกมาเนี่ย มันก็จะ print ทศนิยมให้เราทั้งหมด 6 ตัวช่วยลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เราต้องการให้มันปริ้นแค่ 0.33 เราจะต้องทำยังไงนะครับผม วิธีทำก็คือไม่ยากนะครับผม เรามาตั้งค่าว่า cout นี่นะ set precision ก็คือว่า precision แบบนี้นะครับผม ใน precision เนี่ยคุณต้องการให้มันแสดงกี่ตัวอย่างคุณต้องการให้แสดง 3 ตัว คุณก็ใส่แค่ 3 นะครับผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ เราก็จะได้ 0.333 วิธีนี้จะทำให้เราง่ายในการสร้างโปรแกรมเกี่ยวกับการคำนวณของสินค้านะครับ เวลาเราไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าเราอยากให้มันแสดง 2 ตัวก็คือแค่ 2 ตัวแบบนี้นะครับผม จะลองรันดูนะครับ แต่มันมีปัญหานิดนึงครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาบอกว่า precision เนี่ยก็คือตัวเลขเนี่ยอยู่หลังตำแหน่งทศนิยม 2 ตัว ซึ่งก็ถูกเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าผมตรงนี้ใส่เป็น 5 ใช่ไหม มันก็จะปริ้น5ให้เรา 1 2 3 นี่ครับ 3 4 5 แต่ว่าถ้าตรงนี้มันไม่ใช่ 1 นะครับผม ถ้าตรงนี้มันเป็น 100 แบบเนี้ย แล้วผมจะปริ้น5เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะรวมข้างหน้าด้วยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แทนที่มันจะเป็น 1 2 3 แล้วก็ 4 5 มี 3 อีก 2 ตัวใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมี 3 มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นที่ compiler หรือว่าในโค้ดที่เขาเขียนมา ผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ให้คุณอยากรู้ก็หาข้อมูลเองเพิ่มเติม ผมลองหาแล้วแต่ไม่เจอ ถ้าใครหาเจอก็มาโพสต์ไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการขอบพระคุณมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่างสมมุติว่าถ้าเรามีแบบนี้นะครับผมต้องการให้มันปริ้น6ตัวแบบนี้ โอเคครับ ผมต้องการให้ปริ้น6ตัว ดังนั้น ถ้าตรงนี้ผมเป็น 1.0 มันก็จะปริ้น6ใช่ไหม ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าสมมติว่าตัวเลขมันหารลงตัวแบบว่า5ยังไงเดียวโอเคครับ 5 หาร 2 เราก็จะได้ 2.5 ถูกไหมครับผม 5.0 หาร 2 ผมจะลองปริ้นดู มันไม่ใช่ 2.50000 นะครับ ถ้าเราอยากให้มันแสดง 000 เราจะต้องทำยังไง เราก็จะต้องใส่เติม0ให้มันนะครับ วิธีการเติม0ให้มันก็บอกว่า show point นะครับผม มันจะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งก็คือว่า C ผมหมายถึงว่า iostream เนี่ยมันไม่ได้เตรียมไว้ว่าจะแสดงศูนย์ยังไง แต่ว่าเขาก็ทำมานะครับ คือว่าใช้ set flag นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยในรายละเอียดทีหลัง แต่นี้ผมโชว์ให้คุณดูว่า มันคืออะไรบ้าง set flag ตรงนี้มันจะมี constant อันนึง ชื่อว่า show point นะครับผม แล้วใน show point เนี่ย อยู่ๆเราจะบอกว่า เฮ้ย show point นะเนี่ยมันก็จะงงนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าเขาเขียน show point เนี่ยอยู่ใน scope ของios base นะครับผม iOS base นี้ไม่ใช่ namespace นะครับ แต่ว่ามันเป็น class นะครับ เขาเขียนมานะครับผม ดังนั้นคุณก็ต้องใช้ scope resolution แล้วคุณก็ตรงนี้ก็หมายความว่าคุณใช้ constant ตรงนี้ของอยู่ใน class ที่เอามาจาก class ของ iOS base นะครับ ดังนั้นแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันต้องอยู่ในส่วนของ public แน่นอนเลยใช่ไหมครับ จากความรู้ที่เรามี โอเคครับ ดังนั้นผมจะมาลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะเติมศูนย์ให้เรานะครับ ดังนั้นถ้าตรงนี้คุณอยากให้มันแสดงแค่ 2 อัน คุณก็ใส่แค่ 2 นะครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็มี 2 อันอยู่ด้วย ถ้าคุณอยากได้ 2.50 ก็ใส่ 3 นะครับผม โอเคครับ แล้วก็แค่นี้นะครับ คุณก็สามารถสร้างโปรแกรมที่ซื้อของในห้างสรรพสินค้าได้ง่ายๆนะครับ ก็จะดูว่ามันเป็นยังไง โอเคครับ แล้วเจอกันในวันหน้าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ